สวัสดีครับผมเคียวกู๊ดคาร์รถซิ่งแล้วนะผม วันนี้นะผมมีรถสปอร์ต roadster นะผมมานำเสนออีกหนึ่งคันนะผม นี่คือเจ้า BMW นะผมตัว สามสองศูนย์ ไอ นะเป็นตัวเปิดประทุนนะผม Convertible อ่าคันนี้เปิดราคาไว้แค่หนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทผมหนึ่งล้านเก้าหมื่นบาทนะผมขายแลกเทิร์นซื้อสดจัดไฟแนนซ์รับทุกกรณีนะอ่ามาดูมาดูมาดูดูหน่อยดูหน่อยภายนงภายในนะ ของตรงของแต่งครบนะผมชุดแต่งเป็น part เอ็ม สาม นะครับ รอบคันผมบอกเลยว่าสวยจัดประหลัดบอกอยู่แล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะ ภายในนะ ภายในแดงนะ ผมเป็นภายในแดงนะ เป็นเบาะสี่ที่นั่งด้วยอ่าเป็นเบาะสี่ที่นั่งด้วย สวยๆเลยนะ ใครกำลังหารถนะ ผมไว้ออกงานนะ ผมไว้ใช้งาน ไว้ไปดิวงานนะ ผม ศูนย์ เก้า เก้า สี่ ห้า หก สอง สี่ ห้า ผมสำหรับเจ้า BMW สามสองศูนย์ ไอ คันนี้นะผมบอกเลยถูกมากนะ ผมรับเป็นตัว แอล ซี ไอ แล้วเรียบร้อยนะ ปี สองพันสิบเอ็ดจุดสิบสอง โอเค ฝากด้วยผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ